กราบสวัสดีสวีดัสนักปั่นสล็อตทั้งหลายวันนี้อยู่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 เอ้ยก็อยู่กับจารย์พีนะโอ้โหลิ้นพันลิ้นรัวลิ้นเป็นไฟเลยนะเอาวันนี้อยู่กับเกมจักรพรรดิเพนกวินนะหนีฟ้าแดนน้ำแข็งหรือภาษาอังกฤษชื่อว่า The Great Ice Cape นะจ๊ะ วันนี้เรามาที่ทุนเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาทนะ มา นี่ก็ bet สูตร bet ห้าแปดยี่นะมา เปิดประเดิมไปเลย bet ห้าบาทสามสิบหมุน ไป อืม ลุยกันไปลุยกันไปวันนี้ อือหือ มาหน่อย มาหน่อยเออ สวยงาม ตามท้องหมูเอ้ยตามท้องเลือด เออ ไป เนี่ยเกมนี้นะพอเราได้ตัวเลี้ยงเนี่ยน้ำแข็งเนี่ยแตกเรื่อยแล้วก็เข้าฟรีเกมอย่างนี้ อือหือ สีฟ้าจะเป็นตัวคูณนะส่วนสีม่วง จะเป็นการหมุนนะถ้าเกิดเนี่ยหมุนหมดแล้วไม่ได้อีกรอบแล้วแต่ถ้าเกิดเราได้เต็มสิบช่องใช่ป่ะมันก็ได้หมุนฟรีเพิ่มส่วนฝั่งซ้ายเป็นสีฟ้าจะเป็นตัวคูณพอเต็มช่องก็ได้ตัวคูณเพิ่มคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณไปเรื่อยๆ ไป สี่ สาม สามหมุน อืม สอง อืด แปดบาท แปดบาทไป ก่อนอื่นเลยนะเพื่อ ที่อาจารย์จะมีกำลังใจเล่นเกมเล่นสล็อตและนำเทคนิคดีๆอย่างนี้นะก็กดไลค์กด subscribe ก็ปุ่มกระดิ่งติดตามแล้วคอมเมนต์แชร์คลิปกันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะอาจารย์พีตีมือแตกที่ติดตามจนถึงทุกวันนี้นะจ๊ะ นี่ก็เป็นช่องสองนะ อ้าวโอ้โหร้อยห้าสิบสามมาสวยงามโอ้โหดอกนี้เข้าฟรีเกมพอดี ไปเลยปลาปลากระเป้าโอ้โห ได้อีกสี่ตัวนี้จากคูณสองเป็นคูณสามนะเนี่ย ป๋าเนี่ยคูณสามแล้วเนี่ยครบแล้ว อือหือ ไป โอ้โหแต่ตัวหมุนหมดแล้วโอ้โหได้มาแค่นี้ ได้มาแค่นี้ อือหือ เอาหน่อย เกมนี้มันก็เล่นเพลินๆนะ เล่นเพลินๆลุ้นลุ้นน้ำแข็งแตกนะ เออแต่อย่างนี้น่าจะมีลุ้นโอ้โหร้อยเก้าสิบสองมา สวย โอ้ย ไป เอาหน่อย โอ้โห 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 ไปเป็นราคาหนักเราเลย ห้าแปดยี่ ไป ต้องมา อืม โอ้โห ไม่มีเค ต้องสารนะ ห้าสิบหกบาทมาแล้ว แตกไหม โอ้โห ทำไมเบ็ดราคายี่ใจร้ายกับเราอย่างนี้ อือหือ โอ้โห อีกแหละ อีกแหละ ไม่ได้เลย ให้ลุ้นหน่อยสักนิดหนึ่งก็ยังดี โอ้โห อือหือ ไป แตงมาน้ำแข็ง โอ้สองร้อยสี่สิบสวย เออ มา สวย สวยงาม ฟรีเกม เบ็ดยี่ เราจะเบ็ดวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ห้าแปดยี่สิบ ห้าแปดยี่ ห้าแปดยี่ โอ้โห ได้มาแค่สามร้อย อืม มาอีกหน่อย สวย อีกรอบเดียว เออ สวย สองร้อยสิบหก มาดอกนี้ มาลุ้น โอ้โห โอ้โห ได้แค่ก่อนเข้าฟรีเกมแค่นั้นเอง โอ้โห เบ็ดยี่ใจร้าย แปดร้อยบวกมาตอนนี้พันสามนะ อืม ไป คิว จังหวะนี้สิบ โอ้โห ไม่มา วนไป วนมาเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ แล้ววนอย่างเงี้ยแหละ เทคนิคอาจารย์อาจารย์จะเล่นอย่างนี้นะ สงสัย สงสัยจะไม่มา ต่อไปแล้วก็เบ็ดแปดบาท อืม เพลงของเกมธีมก็มุ้งมิ้งนะ โอ้โห โอเค เบ็ดแปดบาท พร้อมจะหมุน อืมโหร้อยยี่สิบแปดสวย เออเก้าสิบหกสวยงาม ได้กี่ตัว เจ็ดนะ สีม่วงสัญลักษณ์สีม่วงเจ็ดตัว ถ้าเกิดได้เรียงอีกสามตัวก็จะได้ ได้เพิ่มหมุนเป็นสองหมุนนะเหลืออีกสองหมุนแต่ตอนนี้เหลือหมุนเดียว ตัวคูณก็คูณสองอยู่นะแต่สัญลักษณ์สี่นะ อืม ฝั่งละเจ็ดแล้ว ฝั่งละเจ็ดแล้วสัญลักษณ์ฝั่งละเจ็ดแล้ว เข้าฝั่งไหนก็ได้ โอ้โห แต่ไม่ได้ ได้เงินรางวัลรวมสองร้อยห้าสิบหกนะ ใครชอบเทคนิคสล็อตดีๆอย่างนี้ก็คอมเมนต์กันด้วยนะ โหทีเดียวแตกเลย โหเกินสิบตัวเนี่ย <coughs> อืม มาฝั่งละสาม อ้าวฝั่งสีม่วงสี่นี่ว่ะ นะน้ำเงินสอง <coughs> อือหือ สี่ เงินเก้าม่วงแปด โอ้โหนี่นี่ คูณสามแน่นอนจังหวะนี้เออ อือหือ หมุนก็เป็นสองนะ หมุนยังหมุนฟรี เอ้ยมาอีก ไหลไปอีก โอ้ย เพิ่มมาอีกครับ เพิ่มมาอีกครับผม มา คูณสี่แล้วอันเนี้ยเนี่ยครบสามมาดิ โบ๊ะสี่ เออพออะไรอย่างนี้เฮงๆปังๆเลย ไป อืมมาอีกโอ้โห หมุนกลายเป็นเหลือหมุนอีกสี่ว่ะ เอาเบื้องเอาเบื้องจับดำเหนียวเงาเลยเอาเหลือสามแล้ว โอ้ยเอ้ยอย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ โอ้โห อุตส่าห์ได้ตัวคูณเยอะแล้ว เงินรางวัลรวมห้าร้อยยี่สิบแปดบาท โอ้โห อุตส่าห์ได้ตัวคูณเยอะแล้วนะ เออ ไป มา สัญลักษณ์ม่วงเจ็ด อืมหกคูณสองไปหกสิบแปดคูณสอง มา อย่าเกลือนะอย่าเกลือ โอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนจีน มารวมร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท อือหือ หนักโยหนักโย โอ้โห เงียบง้อยเงียบง้อย เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มา เอาแบบยี่ไป อืม ขอเต็มเต็ม มาร้อยยี่สิบแปดบาท โอ้โหหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ โอ้เพนกวินกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว เพนกวินถือเป็นสัญลักษณ์ใหญ่นะเออ เฮ้ย โอ้โห ได้แค่นี้คือ ไม่ให้ลุ้นเลย โอ้โห เกินไป เกินไปบางที โอ้โห อืม อืม สวย สวย ขอแบบดีๆนะ รอบนี้ขอแบบดีๆนะ อืม ร้อยยี่สิบ สวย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  สวยขอให้ไหลอย่างนี้ขอให้ไหลอย่างนี้ ขอให้ไหลอย่างนี้ อืม เออ เจ็ดสิบสองไปอีก เออมา คูณสามแล้วตอนนี้คูณสามแล้ว คูณสามแล้ว เอ้ย สัญลักษณ์เพิ่มสัญลักษณ์เพิ่ม ม่วงไป ม่วงมาอีก โอ้โหเด็กยี่ได้ ได้มาหกร้อยแล้วอะ โอ้ย โอ้ยอย่านะเออสวย ไปสี่เป็นเจ็ดแล้วสีน้ำเงิน โอ้ยอย่านะ เออ มา เต็มเครื่องหน่อยเต็มเครื่องหน่อย เออไปอีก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  มาสวย ไปอีกไปอีกไปอีก เออมา คูณสี่แล้ว ไม่เอาแบบตามเมื่อกี้พอได้คูณสี่ปุ๊บโอ้โหหมุนหายหมดเลย เออ สี่สิบมา ไหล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  ไหล ทำไมวันนี้มันปั้นเหนื่อยจังวะเนี่ย โอ้โห ยา เรียบร้อยโอ้โหได้คูณสี่ไม่ถึงไหนเลย โอ้โห มา เออ เต็ม สัญลักษณ์ห้า อ๋อสวยๆ มันเหนื่อยตรงที่ได้สัญลักษณ์ได้ตัวน้อยนี่แหละ <chuckles> เออ ไป โอ้ตอนนี้ตาตาจารย์พีเริ่มลายแล้ว โอ้อย่าบอกนะหมด อืมคูณสาม อ่า ม่วง เออ ม่วง เออมา สวยงาม อืม เออเพนกวินสองสามตัว ไป ไปได้ต่อ จานเชื่อว่ายังไปได้ต่อ มาหยุดแค่นี้โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย มาอีกมาอีก โอ้นั้นหมุนซ้ำ ไป เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตัว เออ บาดบาด ขอสัญลักษณ์ตัวคูณบ้าง เออ โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้น เออ ขอม่วงต่อม่วงต่อ โอ้โห บุญมีแต่กำบังว่ะ บุญมีแต่กำบัง โอ้ เออ เอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด <coughs> แต่ไปลุ้นต่อโอ้โหปั้นเหนื่อยอ่ะ ไป คูณสาม โอ้โหอย่าบอกนะว่าหมดก๊อก ยังไม่หมดต่ออายุ ต่ออายุ อืม ต่ออายุต่อ อืมสัญลักษณ์ ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ โอ้โห มา ต่ออายุต่อสัญลักษณ์ม่วง อืม เออมาอีก สวยงาม สวยงาม เออ เอาดิ อืม แปดร้อยสี่สิบ โอ้ยเล้งหนึ่งหมดละ โอ้โหดอกนี้เต็มหน้าโอ้โห สองพันหกร้อยแปดสิบ ตอนนี้เงินรางวัลรวมสองพันหกร้อยแปดสิบบาทแล้ว เออมาอีก เต็มเต็ม เออมา คูณสี่รอบนี้น่าอยู่ยาวนะ เออคูณห้าไหม คูณห้าไป โอ้โห เออต่ออายุหน่อย ขอต่ออายุหน่อย ไปต่อ โอ้โหมือทำไมหมึกไม่มาช่องสาม โอ้โห หกสิบสี่ เออ ยี่สิบหมุนสุดท้ายนะยี่สิบหมุนสุดท้าย ปั้นเหนื่อยนะเนี่ยปั้นเหนื่อยนะเนี่ย เออ เอ้ยหมายสาม อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จารย์พีด้วยกับเทคนิคสล็อตดีๆอย่างนี้ ครับศูนย์ห้าแปดยี่ เออ บาทหนึ่ง คูณอีก ไหลอีก เออ เออได้คูณต่อ คูณสี่ สวยงาม เอ้ย โอ้โหบวกมาหมื่นกว่านะ อืม บวกทีละนิดชีวิตจิตแจ่มใส มายี่สิบหมุนสุดท้าย อืม ดูหรือเปล่า แตกไหมรอบนี้โอ้โหไม่แตก ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe กับช่องอาจารย์พีด้วยนะอย่าลืมคอมเมนต์กดแชร์และกดปุ่มกระดิ่งกดปุ่มติดตามไม่พลาดเทคนิคดีๆจากอาจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะ อ่ะคลิปหน้าเป็นเกมแรกของอาจารย์พีในค่ายสล็อตก็ฝากติดตามกันด้วยหรืออยากให้รีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะสำหรับวันนี้อาจารย์พีโอ้โหเหนื่อยแล้วเนี่ย ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะแล้วติดตามได้ในช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะออนคลิปทุกวันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า